War of Chosen Grand Final รอบสุดท้าย รอบชิงชนะเลิศ ชนะนัดนี้ใครชนะก็คือแชมป์นะครับ เป็นการเจอกันระหว่าง Panda และ G-Shark Panda นี่คือแชมป์เก่าของ WOC 3 นะนำทีมโดยทางคุณ Spider ส่วน G-Shark ก็เป็นการรวมตี้กันระหว่างทางฝั่งอโยนะครับ แล้วก็ทางตี้ทางกิล G-Sting โดยคุณปลาคุณลีฟ และเป็นที่แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถขยับตัวละครได้ง่ายขึ้นก็คือ เติมเกมกับร้าน Richman Shop ครับ add Line ID มีตัว at sign นำหน้า Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROX ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น และยังสามารถเติม Cafa VIP ได้ในราคาถูกกว่าเติมเองในเกมด้วย นอกจากนี้ยังมีเกมชั้นนำอื่นๆ อีกมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com/home และเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือน หรือว่าจะ add Line ID มีตัว at sign นำหน้าไปที่ @richmanshop ให้พนักงานเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop เส้นทางการเข้ามาถึงรอบชิง G-Shark ชนะ Big b r a g i Duck ไปผ่านกับ Monster X Begin เจอ Panda ตอนรอบก่อนหน้านี้ แล้วก็ชนะ Panda ขึ้นแท่นไปรอชิงแชมป์ส่วนทางฝั่ง Panda เจอไอ้พวกสีแดงชนะไอ้พวกสีแดงมาทั้ง 2 ตี้เลยครับ ทั้ง V3 และทางตี้หลักของทางตี้คุณชีตังนะครับ พอมาเจอ G-Shark รอบแรกแพ้ไปก่อน แพ้ไปปุ๊บ ก็เลยต้องลงไปเล่นสายล่างชนะ Monster X Begin กลับขึ้นมาชิงแชมป์นัดนี้ อันนี้ก็เป็นการดึงสัญญาณเป็นการดึงช่องมาจากทาง Official ของทาง ROX Line Up รวมตัวสำรองทั้งหมดของทาง G-Shark มีแบบริก ป๊อกนะจ๊ะ BB คาฟาคอปพาโอโลสโรเจอร์ X Leaf แซนแบนหรือซันแบนเนี่ยครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าชื่อเขาอ่านว่ายังไง ส่วนทางฝั่ง Panda ก็แน่นอนครับนำทัพโดย Spider นะครับ Spider Faker Cream Dex Shui อันนี้ก็น่าจะตั้งชื่อแบบกวนคุณตั้มหรือเปล่านะตั้มใจพีทีวีนินจาเปาก็ตัวคุณเปาเปานั่นเอง เข้าสู่ draft ของ G-Shark นำทัพโดยคุณโรเจอร์ครับโรเจอร์ X พระยังคงเล่นโดยป๊อกนัจจะเซชเจเจโลกโดยคุณลีฟหรือว่าคุณปลาแล้วก็วิสาโดยพระโอรส ส่วนทางแพนด้านำทัพโดยสไปเดอร์ก็สรุปว่าเล่นเป็นพารานะครับ ไม่ได้สลับอาชีพเล่นเป็นพาราเหมือนเดิม ตัววิสาเฟกเกอร์บาตั้มแต่ไม่รู้ว่าตั้มไหนเหมือนกันนะ ตัวนี้ไม่รู้ใครเปลี่ยนชื่อมานะ พระโดยใจ PTV แล้วก็โลกโดยตัวคุณเป่าเช่นเดิม เหลือเวลาอีก 3 วิ จะมีการสับขาหลอกไหมไม่มีครับ คอมตามนี้ฮะฝั่งซ้ายมือด้านบนที่เราดูอยู่นี่เป็นทีมของทาง Panda หรือว่า Spider นั่นเอง ส่วนทางด้านล่างเป็นทีมของ G-Shark ทาง Panda ยังคงตั้งโซนอยู่ในฝั่งตัวเองครับ G-Shark ค่อยๆ ขยับขึ้นมานะฮะ มีการวาง skill โซนกันอยู่ตรงช่วงกลาง เผื่อใครจะแหลมหน้าเข้ามาก็จะได้โดนไปเล็กน้อย ตัวคุณปลาเคลื่อนไหวอยู่รอบนอกครับกำลังหาจังหวะ เข้าปะทะกันแล้วนะครับเข้ามาซัดกันแล้ว ตัวคุณปลาวิ่งหลบห่างรอบนอกเลยฮะ อันนี้เขาแบ่งกันปะทะเป็นประมาณ2ส่วนนะครับไม่ได้รวมกันเข้า แมลงวันกับฟีโอนี่บินกันให้พึบพับ ตัวโรเจอร์ X ดูเหมือนจะได้รับ damage เยอะกว่าเพื่อนซะหน่อย ตัวพระโอรสก็ลดเยอะครับ เนี่ยตัวนินจาเปานะครับตัวโลกที่เล่นโดยตัวคุณเปานี่สอยพระโอรสเกือบล่วงครับเหลือเลือดปริ่มอยู่ปี๊ดเดียว ไม่ไหวครับโดนตัวเฟกเกอร์ฮะช็อตเข้ามา หล่นลงไปเป็นรอบแรกเฟกเกอร์ก็โดนคุณโรเจอร์เอาคืนทันควันครับ ต่างคนต่างชุบกลับขึ้นมาตอนนี้เป็น 5-5 แล้วนะฮะ โอ้โหตัวพระโอรสโดนคุณเปาสอยอีกแล้ว แต่รอบนี้ สองรอบครับ ตัวเปาเปาหรือนินจาเปานะฮะจ้องสอยตัวพระโอรส ทางฝั่งโรเจอร์ X คอยเผาตัวเฟกเกอร์ครับ งวดนี้ตัวโรเจอร์ X ไปจับตายตัวเฟกเกอร์นะฮะส่วนตัวคุณลีฟยังเห็นวิ่งอยู่รอบนอกตอนนี้เท่าที่ดู ภาพมันนัวกันมากครับไม่มั่นใจเหมือนกันว่า คิดว่าตัวลีฟน่าจะจ้องไปเอาตัวนินจาเปาครับ ไม่รู้ว่าเป็นการวางแผนที่ถูกหรือผิดนะครับจริงๆแล้วถ้าโดยส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าน่าจะให้ตัวคุณลีฟไปเอาเนี่ยตอนนี้มายิงตัวเฟกเกอร์แทนแล้วครับ ต้องพยายามเร่ง damage แล้วไปตัด damage ตัวฝั่งตรงข้ามให้ได้ฮะ โอ้ได้จริงๆครับคุณปลาสอยตัวเปาเปาลงไปแล้วหนึ่งรอบ ฟื้นขึ้นมา ต้องใช้คำว่าตำแหน่งดีจริงๆครับวิ่งฉากเข้าฉากออกนี่สำหรับตัวลีฟนะครับตัวคุณปลานี่ตำแหน่งดีจริงๆ ตัวพระโอรสเอาคืนเฟกเกอร์ได้ครับ ตอนนี้ถ้าดู damage ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสูสีนะฮะแล้วก็เริ่มมีการสอยตัวอื่นบ้างแล้วครับตัวพระตัวใจ PTV เริ่มมีเลือดลดนะฮะทางฝั่งแพนด้า ตัวพระโอรสก็ต้องคอยเข้าออกเป็นระยะมาฟื้นฟูเลือดตัวเองก่อน นี่ไม่ใช่อะไรนะเฟกเกอร์ล้มพอชุบขึ้นมาปุ๊บตัวเปาเปาล้มต่อครับ จัดจ้านจริงๆ damage ของทางฝั่ง G-Shark ตัวลีฟจบเฟกเกอร์ได้อีกหนึ่งรอบ อันเนี้ยคือถ้าดูหน้าจอตรงกลางนี่โหผมดูเกมดูชื่อไม่ทันจริงนะครับ แต่โดยคร่าวๆโดยสไตล์การเล่นคร่าวๆก็ต้องบอกว่าทางโลกของทั้งสองฝั่งเนี่ยพยายามจะจบวิสาทของอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ ตัวเปาเปาก็จะพยายามยิงตัวพระโอรสนี่แหละครับส่วนตัวลีฟก็พยายามจะไปจบตัวเฟเกอร์นะฮะ เกมแรก damage ของทาง G-Shark เหนือกว่าครับชนะนำไปก่อน 1-0 damage ตัวคุณโรเจอร์ X สูงทีเดียวนะครับไนท์เผาจะบอกไม่ต้องทำอะไรเยอะก็ไม่เชิงแต่เอาเป็นว่าแค่เข้าไปอยู่ใกล้ๆครับสมชื่อคำว่าไนท์เผานะฮะแค่เอาตัวเข้าไปถูเอาตัวเข้าไปแนบเห็นผลแล้วเกมที่ 2 ทางฝั่ง Spider จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตัวอะไรยังไงไหม ส่วนของทางฝั่ง G-Shark เนี่ยด้วยความที่ line-up นี้มันชนะอยู่แล้วก็มองไม่เห็นความจำเป็นในการจะต้องเปลี่ยน แต่ Panda จะเปลี่ยนไหม หรือว่าจะเอา comp เดิมขอลงมาวัดลงมาสู้อีกสักที ถ้าเปลี่ยนก็มองไปที่ตัว Sage ครับตัว Sage แต่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าระหว่าง Sage กับบาทถ้าสลับลงมาแล้วตัวไหนตอนนี้น่าจะมีประโยชน์มากกว่าแต่สรุปว่าเขาไม่เปลี่ยนนะครับก็เป็น line-up เดิมทั้งสองฝั่งเลยเหมือนเดิมทั้งสองฝั่งครับ โดนแล้วฮะป๊อกนะจ๊ะโดนสอยอยู่แต่ว่าถึกจริงๆครับคือโดนยิงเนี่ยแต่ถ้าเราดูจากตัวไอคอนเขาคือเลือดแทบไม่ลงเลยนะครับ ตัวคุณปลาก็โดนสอยไปเลือดสักประมาณ 20-30% ฉากหลบออกมาตัวนินจาเปาก็นี่แหละครับสไตล์การเล่นของโลโอโดนโซ่ครับหลบออกมาได้ ทางตัวคุณโรเจอร์ก็พยายามจะ จ้องเล่นตัวเปาเปาอยู่นะครับตัวเปาเปาโดนช็อตล้มลงไปโดยพระโอรสฟื้นขึ้นมา ตัวเฟเกอร์เลือดเหลืออยู่สักประมาณ 20-30% โดนฮิวเต็มครับ เลือดกลับขึ้นมาเต็มหลอด ตัวเปาเปาโดนโรเจอร์ X เผาลงไปนอนอีกแล้ว ตัวสไปเดอร์ก็พยายามจะวิ่งฟันวิ่งสับเอาตัวโรเจอร์ X ให้ลงนะครับแต่ว่าเอาไม่ลงครับคุณปลาสอยเฟเกอร์ลงไปเปาเปาโดนชุบกลับขึ้นมาเฟเกอร์โดนชุบกลับขึ้นมาเป็น 5-5 ดูรูปการรูปเกมตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทาง G-Shark ก็ยังคงนำอยู่ในเกม 2 รอบนี้พระโอรสยังไม่ล่วงเลยนะครับเอาจริงๆจะใช้คำว่าพระโอรสเลยทางฝั่ง G-Shark ยังไม่มีทีมยังไม่มีตัวไหนล้มเลยครับยังไม่มีคนไหนล้มเลยในเกม2นี้แต่ทางฝั่งแพนด้าเนี่ยล้มกันไปประมาณ 2-3 ทีแล้วนะ แหมพูดไม่ทันขาดคำครับตัวโกเบจบโรเจอร์ X ลงไปได้ครับโรเจอร์ X ล้มเป็นครั้งแรกในการแข่งขันรอบนี้ตัวป๊อกนะจ๊ะ ไม่ยอมครับไม่ยอมลงง่ายๆฮะฮิวเลือดขึ้นมาเต็มชุบโรเจอร์ X กลับขึ้นมาตั้งเกมสู้กันใหม่ป๊อกนะจ๊ะโดนปิดโดยตัวนินจาเป่าส่วนตัวบาทที่ตั้งเป็นชื่อตั้มนะครับก็ล้มลงไปเช่นเดียวกัน โอ้โหเดือดครับเดือดเดือด ตัวเปาเปาไม่สามารถยืนทำ damage ต่อเนื่องได้นะครับ เพราะว่าถ้าปักหลักหรือพอจะเริ่มยิงเมื่อไหร่เนี่ย ตัวโรเจอร์เขาจะเห็นในตัวลูกธนูครับ เห็นลูกธนูปุ๊บเดินเข้าไปจี้ปั๊บครับ ก็ต้องคอยหลบเป็นระยะฮะ เนี่ยพอยืนปักหลักก็อย่างเงี้ยครับ พอยืนปักหลักปุ๊บล้มปั๊บนะครับ แต่พระเขาก็ชุบกันไวจริงๆ ไม่ต้องปล่อยให้นอนนาน มันกระจาย damage ทั่วไปหมดทั้ง map จริงๆครับ ไม่รู้จะไปบรรยายตัวไหนมุมไหนฮะ มองในจอเกมตรงนี้ยังพูดไม่ทันตัวเกมเลยครับ มันกระจายกันไปหมดจริงๆ ตอนนี้เริ่มจะมารวมทีมนัวกันอยู่ตรงกลาง โดยมีตัวโลของทั้งสองฝั่งแยกออกไปนะครับ ตัววิสาก็คอยทำ damage อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ โอ้โห ทั้ง heal ทั้ง damage อะไรวะเนี่ย ตัวเลขเต็มจอไปหมด ใครจะดูออกบ้างว่าตัวเลขของใครเป็นของใคร <laughs> แต่ที่เห็นคือฮิวกันแบบมหาศาลครับ ฮิวทีเดียวคือเลือดเต็มครับ ตอนนี้ต้องมาลุ้นว่า damage จากทางตัวเฟกเกอร์เนี่ยมันจะเยอะพอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเอาแค่เรื่องยืนสู้ทางตัวพระโอรสไม่ได้ครับ ตัวเฟกเกอร์จะล้มลงบ่อยกว่าตัวพระโอรสนะครับ ไม่ไหวครับ ตัวเท่ากันแต่ damage สู้ไม่ไหวจริงๆ เนี่ย damage พระโอรสเกมนี้นำโด่งเลยครับ 3,000 กว่าล้าน ตามมาด้วยตัวลีฟนะครับ 2,000 กว่า damage สู้ไม่ได้ครับ ก่อนเกมก็เห็นมีหลายคนบอกอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าทางฝั่งตัวเฟกเกอร์เนี่ยเหมือนกับความถึกความอะไรยังไง มันรับ damage ของทาง G-Shark ไม่ไหว แล้วก็รูปแบบการแข่งรูปแบบเกมก็เป็นไปตามที่มีคนบอกเอาไว้จริงๆครับว่าจืนต้าน damage ไม่ไหวครับ เกมที่ 3 จะม้วนเดียวจบเลยไหม ทางสไปเดอร์ยังไม่เปลี่ยนตัวจริงๆนะครับ ดูแล้วก็หนักใจแทนเหมือนกัน เพราะว่าถ้าจะเปลี่ยนก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนลงมาเปลี่ยนครับ ก็สรุปว่าทั้ง 2 ทีมใช้ line-up เดิมทั้ง 3 เกมเลย ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้โดยส่วนตัวนะ อันนี้พูดโดยส่วนตัวแล้วกันก็คิดว่าทางแพนด้าก็คงลงเพื่อสปิริตแล้วก็คงจะเป็น honor ให้เกียรติกับทาง G-Shark ได้ชนะไปแล้วแหละ เพราะว่าถ้ามันไม่เปลี่ยนรูปแบบเกมในการจะพลิกแพลงเนี่ยมันเป็นไปได้ยากครับ ถ้าตัวละครเหมือนเดิมนะฮะ การเล่นมันไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ ก็ยังคงเป็นการเล็งไปที่ตัว wizard ของทั้งสองฝั่งอยู่เหมือนเดิมนะครับดูว่าฝั่งไหนจะล้มลงไปก่อน ตอนนี้ผ่านมา1นาทียังไม่มีตัวไหนล้มเลยครับทั้งสองฝั่ง ตัวพระโอรสพอใกล้ๆจะล้มก็ใส่เกราะนะครับแล้วก็วิ่งหนีออกมาอยู่รอบนอกวนรอบนอกไปก่อน ตัวเปาเปาล้มไปแล้วครับโดยตัวลีฟยิงล่วง ตัวเฟกเกอร์จะยืนไหวไหมเขาฮิวกันแรงจริงนะครับฮิวปูดเดียวทีเดียวเท่านั้นแหละคือได้รับฮิวแค่ทีเดียวเลือดเด้งกลับมาเต็มครับ ตัวเปาเปาจะล่วงมีล่วงแหล่เอาตัวรอดออกมาครับ แต่ทางคุณปายังตามเล็งอยู่ฮะ ตัวเปาเปายิงไปที่ตัวพระโอรส หลบออกมาได้ตัวเฟกเกอร์ ตัวสไปเดอร์ครับสไปเดอร์วิ่งไล่ฟันพระโอรสล้มลงไปแต่ก็ชุบขึ้นมาอย่างรวดเร็วฮะ ไม่ปล่อยให้เพื่อนนอนนานล้มลงไปอีกรอบครับตัวพระโอรสโดยเป่าเป่าแต่ก็ เรียกว่าชุบอย่างไวครับไม่ต้องกลัวเรื่อง weak ฮะ มายืน 5-5 ช่วยทำ damage กันก่อนครับอย่านอนนานเดี๋ยว damage หาย ตัวพระโอรสโดนไล่ลุมกระจุยกระจายครับ ทางฝั่งจีชาก็พยายามจะเก็บจะสอยตัวเปาๆให้ได้ฮะได้แล้วครับได้ไหม เมื่อกี้เหมือนจะล้มลงไปนะไม่รู้ผมมองผิดหรือเปล่าครับ แต่เนี่ยตัวพระโอรสโดนจี้จากทางสไปเดอร์หนักๆเลยครับ พระโอรสน่าจะบอกคุณปาว่าไม่ต้องสนใจไม่เป็นไรวิ่งหนีได้เดี๋ยวพาตัวสไปเดอร์ทัวร์เองจบตัวเปาๆไปให้ก่อน คือตัวเปาๆก็พยายามจะวิ่งไล่จี้ช่วยทำ damage ที่พระโอรสกับตัวสไปเดอร์นะครับแต่ว่านั่นแหละมันมี skill อยู่ฮะ ไล่ไม่จนนะครับ ตัวโกเบเอาตัวคุณปลาลงไปชุบฟื้นกลับขึ้นมาใหม่ โกเบนี่คือตัวไหนวะตัวบาทเหรอ เอาแล้วล่วงไปพร้อมกัน2ตัวครับพระโอรสกับลีฟชุบลีฟขึ้นมาก่อนชุบพระโอรสตามตัวลีฟต้องวิ่งวนรอบนอกครับ โอเกมสุดท้ายแพนด้าเขาก็ไม่ได้ยอมให้ง่ายๆนะครับคืออาจจะใช้ comp เดิมจริงใช้ line-up เดิมจริงแต่ว่าไม่ได้ยอมง่ายๆครับก็พยายามกดดันเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ตอนนี้มองว่ามีโอกาสนะมีโอกาสจะมาเป็น 2-1 นะครับเพราะว่าดูแล้ว damage เนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่ทีเดียวเชียว ต้องบอกว่าดู damage ด้วยสายตากับดูการที่ฝั่ง G-Shark ล้มเยอะกว่าแพนด้าในเกมนี้นะครับเหมือนกับ damage แพนด้าจะได้เปรียบไม่แน่ใจเหมือนกันอีกประมาณ20วินาทีถ้ายืนกัน 5-5 ไม่รู้ว่าตานี้ damage จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าจะชนะไหม โอ้โหตัวพระโอรสยืนไม่ไหวครับล้มลงไปแต่ว่าโรเจอร์ก็เผาตัวเป่าๆลงไปเหมือนกันนะครับกลับขึ้นมายืน 5-5 ใหม่เลข3 2 1โอ้โห เนี่ยครับ damage เกมนี้ แพนด้า damage เหนือกว่าจริงด้วยครับแม่ไอ้ที่ปรามาสเอาไว้ตอนต้นเกม 3 ผิดไปซะแล้วครับบอกว่า line up เหมือนเดิมผลเหมือนเดิมปรากฏไม่เหมือนเดิมครับแพนด้าทำได้นะครับเกม 3 พลิกกลับมาตามอยู่ 2-1 ตัว 5-5 เท่ากันแต่ว่า damage นำแล้วครับน่าจะมีกำลังใจขึ้นกลายเป็นฝั่ง G-Shark ต้องมาแก้เกมต้องปิดให้ลงครับจะแก้เกมยังไงดูอย่างนี้นี่เหมือนกับทางแพนด้าเพิ่งจะตั้งหลักเพิ่งจะรู้สูตรเลยนะครับว่าเอ๊ะต้องทำยังไงต้องไล่ปิดตัวพระโอรสหรืออย่างน้อยๆคือให้ตัวพระโอรสไม่สามารถทำ damage ต่อเนื่องได้ตัวลีฟทำ damage ต่อเนื่องไม่ได้เอาใครไม่ลงนะต้องใช้คำว่าเอาใครไม่ลงบ่อยๆใช้คำนี้ดีกว่าจะบอกเอาใครไม่ลงเลยก็คงไม่ใช่ครับเพราะว่าตัวเป่าๆก็มีล่วงลงไปหลายรอบอยู่เหมือนกันยังไม่ใช่เกมไข่ยังไม่ใช่เกมศูนย์นะครับมียื้ออยู่ฮะ 2-1 สามารถพูดได้ว่าสมกับเป็นรอบชิงนะครับเขาก็ไม่ได้ยอมอะไรกันง่ายๆขนาดนั้น line up เดิมครับเกมที่ 4 มีสู้นะครับมีสู้มียื้อและน่าจะมีกำลังใจเพิ่มขึ้นครับสำหรับทีมแพนด้าเกมที่ 4 นี้ G-Shark จะทำยังไงในใจน่าจะต้องอยากจบให้ไวที่สุดนะครับยื้อไปไม่ใช่เรื่องดีนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยนำมา 2-0 ถ้าอยู่ดีๆมันกลายเป็นเสมอ 2-2 นี่เรื่องพวกนี้ผลทางจิตใจสำคัญมากๆนะครับ Damage เริ่มต้นมาทางแพนด้าเหนือกว่าไปแล้วครับจบตัวพระโอรสลงไปก่อนเฟกเกอร์ยังวิ่งหลบอยู่ โอ้โหใส่เกราะกันอย่างแน่นหนามีพระฮิวเฟกเกอร์ไม่ล้มครับแต่พระโอรสล้มไปอีกแล้วครับโดยสไปเดอร์เป็นรอบที่2ครับ เหมือนกับทางแพนด้าเริ่มรู้นะครับว่าจะต้องเล่นยังไง เอาแล้วถ้าเป็นแบบนี้ตัวพระโอรสไม่สามารถช่วย damage กับทีมได้นะครับจะกลายเป็นได้แต่พาทัวร์เขาวิ่งเล่นซึ่งพอพาทัวร์ปุ๊บเนี่ยแล้วตัวเฟกเกอร์ได้โอกาสในการทำ damage ทางแพนด้าจะเหนือกว่าทันที damage ของทางวิสาดนี่มีผลมากๆนะครับกับเรื่อง KVM มันแทบจะเป็นตัวที่ทำ damage ได้สูงสุดในแบบ KVM อยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นการลง damage หมู่ ยืนไม่ไหวจริงๆครับพระโอรสล้มไปเป็นรอบที่3ทั้งตัวสไปเดอร์ทั้งตัวเปาเปาครับจ้องเล่น เขารู้ไหมว่าโดนจ้องเล่นอยู่เขาต้องรู้เลยครับแต่ไม่รู้จะทำยังไงครับฝืนไม่ไหวฮะล้มไปไม่รู้รอบที่4หรือที่5แล้วนะครับตอนนี้ทาง G-Shark บอกงั้นนอนไปก่อนอย่าเพิ่งชุบครับอย่าเพิ่งชุบยังไม่ชุบนะครับ แต่ยังไม่ชุบก็ตัวละครระดับนี้เนี่ยยืนชนกัน 5-4 บอกเลยว่าเสียเปรียบนะครับ เอาแล้วอะไรที่แน่นอนก็ไม่แน่นอนไปซะแล้วครับดูสภาพนี้ damage เกม 4 ฝั่งแพนด้ายังคงเหนือกว่านะครับผ่านมาประมาณ2นาทีครึ่ง ตัวพระโอรสฟื้นขึ้นมาแต่ว่าเลือดก็ปริ่มเหลือเกินจะรอดไหม ยังคงวิ่งวนไปวนมาหยุดปุ๊บโดนปั๊บครับ ล่วงลงไปอีกแล้ว แค่หยุดยืนวาง skill ชั่วเสี้ยวเดียวเท่านั้นเนี่ยครับเขาวิ่งไล่ตามกันแบบจี้ๆเลยครับโดยเฉพาะตัวสไปเดอร์นะฮะตามติดไม่ห่างเอาไปอีกแล้วครับ ตัวเปาเปาก็แก้แค้นตัวลีฟนะครับรอบนี้สอยตัวลีฟ สถานการณ์ตอนนี้ดูไม่ดีเลยครับเหลืออีก1นาทีกว่าดูไม่ดีสำหรับทางฝั่ง G-Shark นะครับตั้งทีมไม่ได้ตั้งโซนไม่ได้ครับ damage ก็ไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันโอ้โหพระโอรสล้มเป็นว่าเล่นครับเกมนี้เกิดอะไรขึ้นครับ การไล่ตามมา 2-1 การตั้งหลักได้ของแพนด้าส่งผลมหาศาลจริงครับ ตัวเฟกเกอร์เพิ่งจะล้มไปรอบแรกนะครับโดยตัวลีฟแต่ก็นั่นแหละล้มปุ๊บก็ฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วและว่องไวเหลืออยู่อีกแค่50กว่านาทีถ้าวัด damage ตานี้น่าจะสู้ไม่ได้ครับ น่าจะต้องไปคิดคำนวณว่า1คือจะทำยังไงนะครับให้ท้ายเกมเนี่ยยืนเป็น 5-4 ให้ได้หรือไม่งั้นก็ต้องมองข้ามช็อตไปมองเกมที่5แล้วครับเกมสุดท้ายเพราะสภาพนี้นี่บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะกลับมาเสมอ 2-2 นะครับรูปเกมตอนนี้ ทางฝั่งเฟกเกอร์ล้มลงไปแต่ตี้ทางแพนด้าบอกไม่ต้องรอนานล้มปุ๊บชุบปั๊บเหลืออีก9วิ7วิครับตัวพระโอรสยังไม่ฟื้นยังไม่ชุบขึ้นมาแล้วครับ จะปิดได้ไหมปิดไม่ได้โอ้ยเสมอ 2-2 ครับเอาตัวเฟกเกอร์ไม่ลงครับแล้วก็ damage สู้ไม่ได้จริงๆครับเนี่ยฮะจะเห็นได้ชัดๆเลยครับตัว damage ตัวพระโอรสหายไปบานตะไทยครับจากหลักพันล้านเหลือแค่300กว่าเท่านั้นครับเสมอ 2-2 กำลังใจตอนนี้เทกลับมาที่ฝั่งแพนด้าแน่นอนครับสถานการณ์นี้ส่วนใครที่เชียร์ทางจีชาก็เริ่มเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วตัวโรเจอร์ X จะล้างอาถรรพ์ตัวเองได้ไหมครับต้องบอกว่าพยายามทำทุกวิถีทางแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวเองไม่ว่าจะเป็นการรวมทีมการดึงตัวละครอื่นๆเข้ามาเสริมทีมเสริมทัพทำทุกทางแล้วจริงๆครับแล้วรอบนี้เป็นรอบที่ใกล้เคียงในการจะได้แชมป์มากที่สุดแล้วจะล้างอาถรรพ์ตัวเองได้ไหมวันนี้อ่านในกลุ่มนะครับโดยจอห์นคาริวก็เขียนเอาไว้ด้วยว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของคุณโรเจอร์ X ด้วยจะสามารถพาทีมให้ได้แชมป์ฉลองวันเกิดตัวเองได้หรือเปล่าครับโอ้โห จาก 2-0 จากอะไรที่เหมือนจะแน่นอนตอนนี้ไม่แน่นอนแล้วครับ 2-2 เรียกว่าใครที่ลุ้นใครที่เชียร์นี่ ตอนนี้น่าจะมีอาการปวดขี้นะครับ เก่งตูดบิดฮะเนี่ยพระโอรสยืนไม่ไหวสลับออกครับ สลับพระโอรสออกครับ เอาตัวซันแบนนะครับ หรือแซนแบนลงมา เอาไนท์อีกคนหนึ่งเพิ่มความถึกเพิ่มการยืนให้ไหวครับ เอาลงมาแทน ถ้าเอาลงมาแทนแบบนี้เนี่ย ตัวลีฟต้องแสดงฝีมือ ต้องแสดงปาฏิหาริย์เหมือนรอบก่อนๆให้ได้นะครับ นั่นคือจะต้องจบเฟกเกอร์ให้ได้ครับ ต้องจบเฟกเกอร์ ต้องจบเปาเปาให้ได้ฮะสำคัญสุดคือเฟกเกอร์นี่แหละ เพราะตราบใดที่เขายังมีวิสาดอยู่เขายังยืนได้ นั่นหมายความว่า damage เขายังเหนือกว่าครับ ต้องเอาให้ลงนะฮะ เอาให้ลงให้ติด weak ให้เยอะที่สุดครับทำได้แล้วนะครับ ฟื้นขึ้นมาจะต่อเนื่องได้ไหม ตัวแซนแบนก็มารอมารอเหมือนกันครับ ขนาดจะเอามายืนนะฮะเนี่ยแหละมันมีตัวโลกครับ ที่บอกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมของ WOC ซีซั่นนี้ จริงๆก็ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะที่พูดไปแล้ว เพียงแต่เหมือนซีซั่นที่แล้วอาจจะยังทำของทำตัวกันไม่แน่นเท่าซีซั่นนี้ แต่หลักๆอย่างที่แจ้งไปครับว่าถ้าใช้ comp นี้สำหรับ G-Shark ต้องปิดเฟกเกอร์ให้ได้ครับ ต้องเอาเฟกเกอร์ให้ลงให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ฮะ แต่วิสาดมันไม่ได้เอาลงง่ายๆครับ skill ช่วยมันเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเกราะเดี๋ยวพุ่ง เดี๋ยวพระมาช่วยฮิวอีก มันไม่ได้ลงง่ายอย่างที่คิดครับ ใจมันยากแต่ความเป็นจริงมันยากครับ และสไปเดอร์ทุบตัวลีฟลงไปครับโอ้แย่แล้วครับสไปเดอร์บอกว่าไม่ยกแชมป์ให้ง่ายๆฮะ ตัวเฟกเกอร์แก้เกมมาดีจริงๆ เอาไม่ลงเลยครับ ล้มไปแค่รอบเดียวเท่านั้นนะตัวเฟกเกอร์ โอ้โห damage ตอนนี้ G-Shark ยังตามอยู่ครับ ไม่ง่ายไม่หมูเหมือนรอบก่อนครับ คือตอนนี้เนี่ยทีมไหนจะได้แชมป์ก็เป็นการสร้างตำนานทั้งนั้นนะครับ ถ้า G-Shark ได้แชมป์คือเป็นตำนานครั้งแรกครับ ส่วนถ้าแพนด้าได้แชมป์คือเป็นตำนานการได้ 2 แชมป์และเป็นการ 2 แชมป์ติดกันเป็นครั้งแรกเป็นทีมแรกที่ทำได้ด้วยนะครับในเซิร์ฟ C อีกนาทีกว่าๆเท่านั้นครับสไปเดอร์ก็บอกว่าของขวัญให้โรเจอร์เอ็กซ์ที่ดีที่สุดก็คือการสู้อย่างสุดฝีมือนี่นะครับ ไม่ได้ยอมยกแชมป์กันให้ง่ายๆอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ ตัวแซนแบนจบตัวเฟกเกอร์ลงไปได้ แต่ฟื้นขึ้นมาใหม่ครับ โรเจอร์จบเฟกเกอร์เริ่มมีทรงครับเริ่มมีทรง ต้องทำให้ได้ฮะอย่างน้อยไม่ใช่อย่างน้อยๆหรอกคือตอนนี้ต้องจบต้องชนะต้องยืนที่ 5-4 ให้ได้ครับต้องให้ฝั่งแพนด้าเหลือ4ตัวให้ได้ตลอดรอดฝั่งนะครับ ตัวเปาๆก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ประมาณหนึ่ง ตัวลีฟจบเปาๆได้ครับชุบเฟกเกอร์ขึ้นมาชุบเปาๆขึ้นมา ต้องเอาให้ลงครับตัวลีฟได้แล้วครับ เปาเปาฟื้นขึ้นมาต้องต่อนะฮะต้องต่อให้ได้ครับต้องต่อต้องเอาให้ลงครับเหลืออีก10วิครับ เฟกเกอร์จะเป็นเป้าหมายหลักตลอดนะฮะฟื้นปุ๊บนอนฟื้นปุ๊บนอนตัวเป่าเป่านอนครับ2 1ได้ครับได้ครับ จีชาร์กทำได้ครับและเป็นเกมที่สมกับเป็นนัดชิงแชมป์จริงๆฮะไม่มีใครยอมใครนะครับ 2-0 2-1 2-2 เกมที่ 5 มาจบที่ 3-2 ครับจีชาร์กได้แชมป์นะมาแก้เกมกันในช่วงประมาณช่วง 2 นาทีสุดท้ายจริงๆครับหลังจากประมาณช่วง 2 นาทีกว่าๆ 3 นาทีแรกดูวี่แววแล้วจะเอาเฟกเกอร์ไม่ลงครับแต่สุดท้ายทำได้ครับและต้องนับว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากๆนะครับคือดูแล้ว 2 เกมที่โดนตีตื้นกลับขึ้นมาเนี่ยตัวพระโอรสยืนไม่ไหวเกมสุดท้ายตัดสินใจยอมเปลี่ยนครับเอาออกฮะเอาตัวทำ damage ออกเอาตัวที่สามารถยืนรับ damage ยืนทนไหวนะครับอย่างตัวแซนแบนกลับเข้ามาครับโอ้โห สุดยอดจริงครับสุดยอดจริงๆ G-Shark ได้แชมป์ครับคุณโรเจอร์เอ็กซ์ฉลองวันเกิดตัวเองได้สำเร็จแล้วก็คุณปลานะครับที่เคยพูดเอาไว้อยากจะลงยังไงให้ได้แชมป์ก็ทำได้แล้วเช่นเดียวกันครับสุดยอดมากๆครับสุดจริงอะไรจริงครับสร้างตำนานได้แล้วนะฮะได้แชมป์เป็นครั้งแรกครับ G-Shark และ Panda ก็ยังคงไม่สามารถเป็นทีมแรกที่ได้2แชมป์ได้สำเร็จจริงๆถ้าได้2แชมป์เนี่ยจะเป็นการได้2แชมป์ที่ได้ติดกันด้วยเท่ากับว่า WOC ของทาง Southeast Asia แข่งมาทั้งหมด4ครั้งจัดมาทั้งหมด4ครั้งยังไม่มีทีมไหนที่ได้แชมป์ซ้ำกันเลยครับ4ครั้งเราได้แชมป์ใหม่ทุกครั้งนะครับเป็นเครื่องยืนยันว่าเซิร์ฟนี้เดือดกันจริงๆไม่มีใครยอมใครทำตัวมาสู้กันตลอดรูปปั้นไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้หรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่ารูปปั้นในเมืองจะได้เวลาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเสาอยู่เนาะคนที่ยืนรูปปั้นก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมมันสมกับเป็นนัดชิงแชมป์ด้วยประการทั้งปวงครับแล้วต้องใช้คำว่า ใครได้แชมป์ก็ไม่แปลกนะครับ ใครได้แชมป์ก็คือสมศักดิ์ศรีทั้งคู่ครับ คิดว่าโรเจอร์จะชนะม้วนเดียวนะครับ คิดว่า G-Shark จะชนะม้วนเดียวจบแล้ว เพราะตัว comp card มันไม่เปลี่ยนครับ ตัว line-up มันไม่เปลี่ยน คิดว่าจะชนะ 3-0 นะครับ แต่ปรากฏว่าแพนด้าเขาไม่ยอมและเขาตั้งหลักได้เขามารู้ว่าจะต้องเล่นยังไงครับ แล้วพอตั้งหลักได้รู้ว่าต้องเล่นยังไง ไล่จี้ไปที่ตัวพระโอรสอย่างเดียวพลิกกลับมาเป็นเสมอ 2-2 ได้ แม่งต้องให้เครดิตทั้งสองฝั่งจริงๆ คือฝั่งแพนด้าก็สู้สุดใจครับ ส่วนทางฝั่ง G-Shark บอกเลยว่าก็พยายามรักษา morality นะครับ รักษากำลังใจของตัวเองเอาไว้อยู่ครับ เพราะว่าการโดนตีเสมอ 2-2 จากการนำ 2-0 แล้วจะสามารถจบม้วนเดียวจบ แล้วมันไม่จบมันมา 2-2 แล้วมันต้องมาชิง sudden death มันกดดันมากๆนะครับ แล้วก็ตัดสินใจได้ถูกต้องจริงๆ แต่นอกจากความถูกต้องคือตัดสินใจได้เด็ดขาดด้วยครับ ยอมทิ้งตัวที่เป็นตัว damage ไปนะครับ ยอมเอาตัวพระโอรสออกครับ และเอาตัวแซนแบนกลับเข้ามายืนสุดๆครับ เรียกได้ว่ามีการเตรียมทีม มีการวางแผนสำรองเอาไว้ฮะ สุดจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงวะ คนดูก็น่าจะสนุกไปด้วยนะครับ เกมนี้คงได้แต่พูดย้ำอีกทีนะว่าสมกับเป็นนัดชิงด้วยประการทั้งปวงครับ ขอแสดงความยินดีอีกทีแล้วกันนะครับ กับทางทีม G-Shark กับคนที่อยู่ในทีมทุกๆ คนเลย ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวคุณโรเจอร์เนาะก็ทุกคนครับ เพราะว่าเกมมันแข่งกันเป็นทีมนะครับ